ก็ที่เคยกินมานะคะ เป็นรถด่วนสดิ้งมีแค่2อย่าง แต่เพิ่งรู้ว่าสดิ้งคือตั๊กแตนใช่ไหมคะ
สดิ้งคือจิ้งหรีดตัวเล็กๆใช่
เอ้ยจิ้งหรีดตัวเล็กๆใช่ไหม
โอ้โหหลายแมลงเพราะว่าเด็กๆเนี่ยผมอยู่อีสานเนี่ยและอีสานเนี่ยเขากินแมลงกันเป็นเรื่อง
เดี๋ยวไกด์ไลน์มาข้างหน้า
ปกติอยู่แล้วแมงกิเตาแมงกินูนตั๊กแตนนี่แบบว่าพื้นๆแต่ชอนนี่ก็อีสานเรียกแมง แล้วก็จิ้งหรีด
ถ้าเกิดชอบจริงน่าจะเป็น ตั๊กแตนนะครับ เพราะความประทับใจแรกมันอร่อยมากครับรถด่วนก็จะค่อนข้าง แพร่หลายที่ popular มากๆคือจิ้งหรีด ผมเคยกินจิ้งหรีด ตอนนั้นเขาไม่มีจิ้งหรีดทอดให้กิน <laughs> ก็เลยอยากลองกินก็ต้องให้กินจิ้งหรีดสด
อ่า
จิ้งหรีดสดแบบหยิบออกมาจากฟาร์มอะแล้วก็กิน ก่อนกินนี่คิดไม่ออกอะเห็นหน้ามันแล้วคิดไม่ออกอะว่าจะเป็นยังไง
อุ้ยหนูไม่เคยรู้มาก่อนเลยหมายถึงแบบว่า
ว่ามันกินได้
มันกินได้หรือมันมีหรือมันทำขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนเด็กๆไม่รู้ว่าอร่อยตรงไหนมันมีก็กิน
ผมไม่เคยกลัวตัวอะไรเลยนอกจากกลัวหนังผี แต่ว่าก็ตื่นเต้นตกใจเหมือนกัน แล้วก็รู้สึกว่ามันอร่อยดี
พอได้ลองชิมอ่ะหนูว่ามันก็โอเคคือกินไปอันนึงอ่ะแล้วมันเริ่มมันไงคะพี่หนูก็เลยเอออร่อยดีหยุดไม่ได้ใช่หนูไม่ได้จริงๆพี่
หมดกล่องเลย
หมดกล่องหมดกล่องเลย
กินไปแล้วก็กินเรื่อยๆครับกินเป็นถุงอะ
หลายๆ
เฮ้ยตอนที่เราเห็นรถมาแรงเราจะแบบเฮ้ย แถวนี้มันมีด้วยเหรอเราจะรู้สึกดีใจนะว่าแบบมันยังมีมาขายอยู่
มีแบบนานๆเจอรถเข็นมากินทีอะไรเงี้ย
ถ้าเดินผ่านอะไรเงี้ยก็อาจจะซื้อกินนะแต่มันดูไม่ค่อยสะอาดอ่ะ
หลังๆ hardcore ขึ้นนะ เริ่มมีแมลงอะไรเป็นแมงมุมเป็นอะไรเงี้ย เป็น scorpion แล้วก็หลักๆก็คือไม่ได้เน้นขายเน้นถ่ายรูปแล้วทำยังไงถึงคนจะหันมากินแมลงเยอะขึ้น โอ้ก็ไม่รู้เขาเหมือนกันถ้าเขาไม่กินก็เรื่องของเขาใช่ไหม
คือหนูว่าถ้ายังไม่เคยกินแมลงมาก่อน
อ่า
ลองเป็นอันแรกเป็นรสด่วนเพราะว่าเป็นอะไรที่ soft ที่สุดแล้วอ่ะมันรสชาติเหมือนขนมที่ทุกคนเคยกินขนมถุงอะแหละมันรสชาติแบบเค็มๆมันๆอ่ะพี่ มันอร่อยอ่ะ
อ่า
ผมว่ามันอาจจะเป็นเรื่อง ที่ยังไม่ต้องเปิดใจก็ได้อีก33 ปีถ้าคุณอดอยากก็อาจจะกินได้ครับ แล้วหนอนรถด่วนจะเป็นเพื่อนคุณ
ก็ได้ยินมาบ้างว่าเขาไป เลี้ยงจิ้งหรีดรายได้หลักล้านอะไรเงี้ยก็สนใจอยากจะไปเลี้ยงกับเขาเหมือนกัน
ทำได้ง่ายปัญหาไม่เยอะมันทน แล้วก็ขายได้ราคาดี
มันอาจจะไม่ถึงกับว่าเป็น traditional food เหมือนกับส้มตำหรือว่าก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันอาจจะมีสิ่งที่เป็น snack ที่ใครหลายๆคนอาจจะมี choice ในการเลือกมากขึ้น
อันนี้เราก็ต้องทำการตลาดแล้วมีโปรตีนสูงสำหรับท่านใดที่ออกกำลังกายหรืออยากมีซิกแพคอยากมีกล้ามเนื้อที่เต่งตึงก็ให้หันมาทานโปรตีน
เดี๋ยวครัวเล่มนี้จะมีแบบบาร์บีคิวตั๊กแตนเบอร์เกอร์หนอนด้วงอะไรเงี้ย อืม
เมนูอะนะ
ใช่เป็นสูตรอาหาร
บาร์บีคิวตั๊กแตนเบอร์เกอร์หนอนด้วง
อืม
หนอนด้วงคือตัวไหนอ่ะ
หนอนด้วงไอตัวที่เมื่อกี้ที่ให้ดูอ่ะ
ไอตัวดิ้นดิ้นเมื่อกี้
อ๋อ Interesting.
อันนี้เนี่ยเมื่อก่อนกลัวนะ ตอนเด็กๆไม่เคยกิน
จริงเรา
นะกินได้
ขอชิมหน่อยนะคะ
กลัวเลยเหรอ ช่วยเล่าความรู้สึกแบบ
เป็นคนกลัวหนอนถ้าตัวเป็นๆมาจ่ายนี่กินเลย มันก็โอเค
เชี่ยไม่น่ากลัวว่ะ <laughs> How to eat grasshopper ตั๊กแตนยงโยผูกโบทับดอกจำปา ต้องเอาขาออกก่อนครับ เพราะว่าขาเนี่ยมันจะแทงปากครับ
นั่นแหละ ทุกส่วน
ตูดยังไม่แน่ใจ มันมีมันแตกออกมา
อืม
ถามว่า
ประสบการณ์เป็นบวกหรือเป็นลบ
สมการเป็นบวกสิครับ
เอ้า
อย่าบอกน้องเยอะ
อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ
จิ้งหรีด
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
มันโอเคอันเนี้ย
พอมันตัวอย่างเงี้ยรู้สึกแบบกินทั้งตัวแล้วแบบ
เสร็จแล้วนะ ได้
มันต้องบาปแน่เลยอ่ะ คือหนูเห็นอย่างนี้หนูก็กลัวนะ แต่พอกินไปมันก็อร่อยอ่ะหนูว่าทุกคนต้องกลัวหนูแน่เลยที่หนูกินแมลงอ่ะ